สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดู ของฝากนะครับ เวลาเรา กลับกรุงเทพนะครับ เราจะมีของฝากอะไรบ้างนะครับ ก็ จริงๆ ก็เป็นของที่เราไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ เราก็จะมีของอยู่ที่สวนของเราอยู่ อย่างเช่นนี้นะครับ กระหล่ำครับ กระหล่ำอันนี้คือเราปลูกกันเองนะครับพ่อปลูกไว้นะครับ ก็จะเป็นของฝากของเราอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ จะตัดนะครับแล้วเอากลับกรุงเทพ รอบนี้ ผักที่ปลูกไว้ตอนแรกก็ เป็นดอกหมดนะครับอย่างที่เห็น ก็เลย จะไม่มีผักใบเท่าไหร่นะครับแต่ที่จะมีอีกอย่างหนึ่งก็ จะเป็น ถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวสีแดง ถั่วฝักยาวนี่เขายาวมากนะครับ นี่ครับ หวานมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บกลับกรุงเทพนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กินไม่ทันก็ อันไหนกินไม่ทันเราก็จะปล่อยไว้ให้เขาแก่นะครับเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ไป ของที่เราจะได้กลับไปอีกก็น่าจะเป็น กล้วยนะครับ แต่กล้วยรอบนี้เราเครือไม่ใหญ่นะครับ พาไปดูก็คือกล้วย เครือไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะ แก่สมบูรณ์เลยนะครับ มาคราวนี้ เห็นว่าที่นี่นี่ครับ มะเขือพวง ค่อนข้างแพงนะครับราคาค่อนข้างแพง ตกโลละประมาณ200 ถึง 300ได้นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับวันนี้มะเขือพวงที่สวนเราก็ค่อนข้างเยอะ กำลังออกดอกด้วย ก็เดี๋ยวมีมะเขืออีกนะครับที่จะต้องเก็บกลับไป ก่อนหน้านี้เราเก็บมะเขือไปแกงแล้ว แล้วก็เดี๋ยว เราจะ เก็บกลับไป กรุงเทพด้วยนะครับเอาไปกิน พริกก็มีนะครับ พริกเรามีไม่กี่ต้นแต่ก็ได้กินนะครับก็นี้ก็เก็บไปทำน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับของที่จะเอากลับรอบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งโอครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดตั้งโอเขากลับไป ตอนนี้ก็ เวลา6 โมงนิดๆนะครับ มีคนมา พ่นปุ๋ยนะครับ ที่ทุ่งนาละ นาข้างๆคนที่นี่เขาค่อนข้างทำนากันเช้าๆนะครับ เพราะว่า อากาศจะเย็นนะครับ แล้วก็ มารอบนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้ทำก็ นี่แหละครับ ก็คือได้ ปรับปรุงเนินดินนะครับปลูกต้นไม้ไว้ ก็ หวังว่าเขาจะรอดนะครับ คิดว่าเขาน่าจะรอด ก็ ปลูกไว้ เดี๋ยวเราจะไปตัดกล้วยก่อนนะครับ อย่างแรก เดี๋ยวเดินไปดูกล้วยก่อน กล้วยน้ำว้า มีแค่ ผมจำไม่ผิดน่าจะ2หวีมั้งครับ2หรือ3หวีเอง เป็น กล้วยต้นเล็กนะครับ เพราะรุ่นก่อนๆนี่เราตัดออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้กินไปหลายเครือแล้ว แต่อันนี้เหลือเครือ อีกเครือหนึ่ง ก็ เอาตัดกลับกรุงเทพเลยครับ ก็จะได้ เอาไปกินที่กรุงเทพ เพราะว่าเอาไว้นี่พ่อก็กินไม่ทันนะครับ ก็ บรรยากาศเช้าๆครับ นี่ช่วงหน้าแล้งนะครับ แต่ตอนเช้าอากาศเย็นเลยนะครับ ก็ยัง มีความเย็นความหนาวอยู่ นี่แหละครับ น้ำในคลองของเราก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คลองนี้เราลึก4เมตรนะครับ ก็น้ำเต็มเลยกว้างประมาณ10เมตรได้นะครับ น้ำยังเยอะอยู่ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ สดชื่น ปกติก็จะมีหน่อไม้ให้ตัดกลับไปนะครับ แต่รอบนี้ก็คือ เราตัดแต่งเขานะครับ แล้วเราก็เอาดินถม เพิ่ม เมื่อวานดักกุ้งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ดูสักอันหนึ่งก่อนว่า มีกุ้งไหม ก็ มีนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเอาไปกินนะครับ ก็เป็นอาหารได้ นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆก็สดชื่นนะครับ ก็นี่แหละครับกล้วยคืนนี้แหละ มีอยู่3หวีครับ ไม่ใหญ่ ก็เดี๋ยวตัดเลยนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็ ส่วนต้นเราก็จะกองไว้ที่พื้นเนี่ยนะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ กล้วยเอากลับกรุงเทพ เครือไม่ใหญ่แต่ก็ได้กินนะครับ ก่อนหน้านี้เครือใหญ่เราตัดไปแล้ว ครับก็ ถ้าช่วงสงกรานต์นะครับ เดือนกว่าๆก็น่าจะได้กินกล้วยหอมนะครับ เครือใหญ่ของเรา จริงๆก็เนี่ยครับ ของกินเราเยอะแยะนะครับในสวน มีให้กินอีกเยอะนะครับก็ถ้า จะหากินก็คงไม่ยากครับปลาก็มีนะครับ นี่ครับขี้เหล็กเราก็มี ต้นไม้ช่วงหน้าแล้งก็จะอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงงดเผาด้วยนะครับ ก็ อากาศก็จะดีหน่อยนะครับ ก็ จะไม่มีฝุ่นควันนะครับ เพราะว่า อยู่ในช่วงรณรงค์การ เผานะครับ ไม่ให้เผา นี่ครับ กล้วยของเรา สงกรานต์นี้น่าจะได้ตัดแน่ๆนะครับ ค่อนข้างใหญ่ละ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีผัก หลายชนิดครับ ต้นเหลียงก็อนาคตน่าจะได้กินนะครับ ต้นเหลียงก็มีหลายต้นอยู่นะครับ ประมาณ 7-8 ต้นนะครับ เขาก็ โตใช้ได้นะครับ ก็อันนี้เราวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูก่อนว่ากระหล่ำเราตัดได้กี่หัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงตัดไป แล้วก็ มีตั้งโอ๋แล้วครับที่เอาไปได้ ส่วนกระเจี๊ยบ ก็ ยังไม่ใหญ่นะครับ ก็อาจจะ ไม่ค่อยได้เอาไปนะครับ อันไหนที่พอกินได้เราก็จะเอาไปก่อน ครับ แล้วก็ มีมะละกอนะครับ มะละกออาจจะ ได้ตัดไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าเอาเก็บไว้ดีหรือว่าจะตัดไปดีนะครับ แต่เนี่ยครับมะเขือพวง หลายต้นเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะ ต้นนี้ก็เหมือนจะโดนแมลงกวนนะครับ ก็ต้องตัดเขาบ้างนะครับ เพราะว่า แมลงเขากวนนะครับ ตัดแต่งให้เขา แตกยอดใหม่นะครับนี่ยอดใหม่ก็กำลังแตกนะครับ มะกรูดก็กำลังงามนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวคงต้องตัดอีกรอบแล้วนะครับ โหระพาดอกออกอีกแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับ ทำสวนเราก็ มีพืชผักไว้กินนะครับ จะกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละครับชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ กะหล่ำ นี่ก็มะเขือพวงอีกนะครับนี่ขึ้นเองนะครับ นั่นอีกหลายหัวเลยกะหล่ำ อันนี้ก็แตกเป็นแขนงแล้วนะครับ นี่ก็ หัวดีๆทั้งนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวคงเลือกตัดไปนะครับต่อไปคงไม่หมด นี่นะครับ ได้กินแน่นอนครับแล้วก็ ผักรุ่นใหม่เราก็ลงไว้แล้วนะครับ ก็ ช่วงเมษาน่าจะมีผักให้กินอีกแล้ว แล้วก็ จริงๆ ผักอันนี้เรางามมากนะครับผักขะแยงนะครับ ขะแยงเรางามมากนะครับ ค่อนข้างจะงามเลย ก็ นี่แหละครับ ปลูกไว้ได้กินนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับว่าของที่เรา มาแต่ละครั้งเราได้กลับไปนะครับก็คือพืชผักที่เราปลูกในสวนเนี่ยแหละครับ จริงๆคราวที่แล้วผมเอาปลากลับไปด้วยนะครับก็คือเราได้ตกปลาปลาได้เยอะแล้วก็ เอากลับไปด้วยนะครับ ใส่ถังน้ำแข็งกลับไปนะครับ ก็ เนี่ยนะครับมีของกิน ช่วงเมษามาน่าจะได้ข้าวกลับไปด้วยนะครับข้าวในนาก็น่าจะได้เกี่ยว ครับก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับของฝากจากสวนของเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ